ความหมายคือว่าเก็บเงินถูกต้อง
แล้วก็หารเป็นเดือน อ่าแล้วหารเป็นเดือนเอา
ก็หมายความว่าคุณกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไปแล้ว
อ่า เสร็จ
เสร็จ
นะฮะ
สี่พันห้าร้อย เมื่อกี้ถูกป่ะ
อ่า
ครับ
ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย
สอง
อยาก
สี่พันห้าร้อย
หมื่น
ซื้อสอง
ห้า
เครื่อง
หมื่น
เดือน
เท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นสอง
ห้าเดือนคุณต้องไม่เอาสี่พันห้านี้ไปใช้อะสมมติสอง
สี่ห้ายี่สิบ
เออ
หมื่นอะสมมติเครื่องสองหมื่น
แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณบอกว่าไม่ได้หรอกพี่มันก็ต้องมีชาไข่มุกบ้างนะ มีอะไรบ้าง ผมบอกอ่ะกันไปพันห้าก็ได้วะ
แต่ต้องให้อยู่ในสี่พันห้านี้
อ่ะพันห้าเนี่ยเอาไว้ชาไข่มุก สามพันเนี่ยเอาไปจ่ายไอ้ไอ้มือถือ
ค่ามือถือ เฉลี่ยรายเดือนไปสองหมื่นสามสองสามเจ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือนน่ะ
แล้วคุณเออใช่ เจ็ดเดือนแปดเดือน โอเคป่ะไฟล์ป่ะ คุณตอบวอนคุณได้
ไฟนี่ด่าเราเปล่าเนี่ย
คุณมีชาไข่มุกได้
ไม่ใช่ไฟล์หมายถึงหมายถึงโอเคหรือเปล่าเออ
โอเคเปล่าอ๋อ
นะ
ก็อย่ายุแยงตะแคงรั่วสิวะ
ไฟเปล่า ไฟเปล่า
มีชาไข่มุกได้พอสังเกต โอเคเปล่า
ไม่แล้วเกิดมันเราวอนอะไรที่มากกว่าชาไข่มุกอ่ะ
นี่กำลังพูดถึงเรื่องกำลังนึกถึงเรื่องอะไรรู้ป่ะกำลังร้านกาแฟโด่งดังตอนนี้กำลังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่อะคนต่อแถวยาว
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วคนจริงๆมันอยากกินหรือเปล่าวะไอ้เฟปปูชิโน่เนี่ย
ไม่ อยากกินแค่มันถูกลง
พี่หัว
ไม่ได้อยากกินนะมันแค่ลดราคาก็เลยอยาก
คือถ้ามันราคาปกติฉันกินไม่ได้ไง
อืม
แต่พอมันครึ่งหนึ่งฉันโอเค
คือปกติไม่กินอยู่แล้วไงพอมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปกินทำไมก็
อยากลอง
เออเออมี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 ที่
ไม่เข้าใจไง ไม่เก็ตไง
ออฟฟิศเต็มเลยอ่ะ
ล่าสุดผมก็ไปต่อคิวแล้วก็มานั่งคิดอยู่กูคิดต่อคิวทำไมวะ
เออขนาด
เข้าใจป่ะคือปกติก็ไม่ได้อยากกินไง
น้องๆมันทึ่งมากเลยนะมันมาชวนผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงกาแฟโปรดพี่เดี๋ยวนี้ผมไม่กินนี่โคตรเท่
อืม มาอ่ะเราพูดถึงวอนไปแล้วอ่ะ
อ่า
ผมสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยมันทำได้ไม่ใช่มันทำไม่ได้ แล้วคุณเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไป saving ซะ
ยี่สิบสุดท้ายไปเก็บซะ
หมื่นห้าเก็บสามพัน
ถูกต้องแต่วิธีการเนี่ยผมขอนิดเดียวกลับทาง คือคุณเริ่มต้นเงินเดือนปุ๊บคุณเอา สามพัน ออกมาก่อน ห้ามบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมเอาตามสูตรพี่เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมปรับแต่งระหว่างเดือนได้ไหม
เดี๋ยวเหลือ เอาไว้สำรองก่อนสำรอง
เดี๋ยว บ้านบ้านบ้านปลายแล้วผมขอกินวอนเป็น
อ๋อ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมแล้วเหลือ saving สิบอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาเก็บก่อนเลย
อ๋อ เก็บก่อนเลย เอาดึงออกมาก่อนเลยเก็บก่อนเลย แล้วคนส่วนใหญ่ไม่ทำแบบนี้นะ
ทันทีที่ได้มา
คนส่วนใหญ่ไม่ทำแบบนี้นะ
อ๋อ
สมมติได้เงินหมื่นห้ามาออกมาเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้ววิธีง่ายๆผมคืออะไรแบบวิธีง่ายๆผมเลยเนี่ยผมแบบ
อ่า
fair enough แล้ว
พี่ง่ายทุกเรื่อง
รับรองทุกคน win-win ไม่เรื่องนี้ทุกคน win-win สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมคือเอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผมคือสมมติว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะ
ครับ
คือ สามพัน บาท
ครับ
ผมแนะนำว่าเอา สามพัน บาทเนี่ย ให้คุณพ่อคุณแม่
คือถอนไม่ได้ไง
ทุกคน win หมด
ถอนไม่ได้
ข้อแรกก็คือว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณตอบแทนบุญคุณเขา
ครับ
แล้วพ่อแม่เนี่ย
ไม่เอาไปใช้
แปดสิบในร้อยแล้ววะผมว่า ไม่เอาไปใช้อย่างที่รักว่าเขาเก็บไว้ให้คุณ
อืมเก็บให้ อืมจริงๆอืม
ยกเว้นบางกรณีอาจจะเป็นไปได้ว่าสมมุติว่าครอบครัวที่อาจจะยังไม่ค่อยมีฐานะ
อ่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็อันนั้นอาจจะต้องไปช่วยพ่อแม่เพื่อประ
อ่า อ่าเรื่องหนึ่ง
จริง
คับประคองชีวิต
อ่าอ่า
ผมว่ามีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับครอบครัวชนชั้นกลางนะ เพราะฉะนั้นถ้าชนชั้นกลางจริงๆเลยเนี่ยไอ้สามพันไปเนี่ยเขาไม่ไปทำอะไรหรอก
อืม
<coughs> อันเนี้ยมันคือ emergency fund คุณฝากเนี่ยให้แกไว้ทุกเดือนนะสามพันเนี่ย
ฝากแม่เออเป็นออมทรัพย์
ๆถึงเวลาจำเป็นนะท่านให้หมดอ่ะ
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหม
แล้วทุกคนวินหมด คุณก็รู้สึกดีที่คุณให้เขา เขาก็รู้สึกดีที่ให้คุณ
อืม
แล้วอานิสงส์การให้มันแรง
อื
อืม
ม
มันโดนเหยียบหน้าเองไม่รู้ตอนนี้
นะ ไม่เหมือนไหมลอง <laughs> เอาเหมือนจริงไหม
<laughs> เอาเอาของจริงเลยใช่ไหมขอบใจนะ
นะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะเริ่มมีเงินสำรองฉุกเฉินเข้าไปในไอ้ตรงที่ผมว่าละ
แล้วดูดีด้วยนะ
อืมนะ
นะ
อืม
ครับ
พอให้
คุณผ่านไปปีหนึ่งเนี่ย ถ้า สามพัน สิบสอง สามสิบหก คุณมีแล้ว สามหมื่นหก
อืม
แม่ขอขอสามหมื่นหกออกมาหน่อยดิ
ถ้าคุณกล้าพอ ถ้าเกิดคุณเดือดร้อนนะ แต่คุณรู้อยู่แล้วนี่ว่า
เอาแต่จริงๆนะถ้า
เออ
มันคือมันคือ
ถึงเวลาอย่างนี้นะ
มันคือสำรองฉุกเฉินของคุณไง
ครับ
คุณรู้อยู่แล้ว ถ้าเดือดร้อนจริงคุณกลับไปได้ เผลอๆได้เบิ้ลมาอีก ใช่ไหม
อืม
โอ้ เอา เอา เอาแกไปฉันถาม
คือผมว่าผมว่าแต่ละคนก็คงรู้สถานการณ์ตัวเองอ่ะ
อืม
จะจะเอาไปไว้ในลักษณะไหนก็แต่ว่าห้าสิบสามสิบยี่สิบจริงไหม
ไม่ แล้ว แล้วผมไม่ได้บอกว่ามันต้องเป๊ะอย่างนี้ทุกเดือน
เออ ครับ
ผมบอกว่า formula นี้มันเป็น formula ที่มันโอเค
ครับ
อันนี้สำหรับการใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ย พยายามเกาะตัวเลขนี้ในใจไว้
อื
ว่าเฮ้ยมันให้มันอยู่
ม
ห้าสิบ
ประมาณนี้
อาจจะห้าสิบสามก็ได
สามสิบ
มันจะเหลื่อม้บ้าง
ยี่สิบ
เอออาจจะแบบว่าสามสิบสองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
เล็กน้อย อ่า
น้อยกว่าได้ยิ่งดีคือไปเพิ่มไอ้ยี่สิบเนี่ยให้มันมากขึ้นได้
เออ เออ
อ่า
ยิ่งดี
ไอตอนเก็บเออ
อ่า
เออคือไอ้ไอ้ตัวสามจริงๆไอ้ตัวผันแปรเนี่ยคือสามสิบนะ
ยี่สิบกันไปยี่สิบห้าอะไรเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
คือผมมองว่าห้าสิบเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วในยุคนี้สมัยนี้
คือไอ้ตัวผันแปรเนี่ยถ้าโดยวิธีผมเนี่ย ผมผันแปรว่าไอ้วอนเนี่ยมันคือความต้องการเป้าหมายระยะสั้นของเรา
ครับ
อืม
คือไอ้คำว่าเป้าหมายระยะสั้นเนี่ย เราอย่าไปเอาไปกินอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น saving เนี่ย เราอย่าไปเอา
ครับ
เพราะว่าคำว่าเป้าหมายระยะสั้นมันเป็นอะไรที่เราอยากได้เร็วๆ
อือฮึ
คือมันจะถึงอยู่แล้ว ใกล้ๆอยู่แล้ว
ครับ ปีนี้เดือนนี้อ่า
เพราะนั้นหนทางเดียวที่เรา มันคือวอนเราอ่ะ คือนะมันเป็นวอนที่เรา
ครับ
เนี่ย เช่นเราอยากได้มือถือเงี้ย
อืม
ครับ
ถ้าเราบอกเฮ้ยให้ไปอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นได้ไหม แล้วไอ้วอนตรงนี้ ก็ยังเบิร์ดๆอยู่
ครับ
ใช้ไอ้เงินก้อนวอนๆตรงนี้สบายๆอยู่แล้วก็ไปกินไอ้ตัว
อืมอืม
saving ตัวเองเงี้ย อันนี้ผมว่าไม่ถูก
อืม
เพราะนั้นวอนมันคืออะไรที่เราต้องการแบบเร็วๆอ่ะ ใกล้ๆที่เราอยากได้ใจจะขาดเนี่ย เรากำหนดมันให้มันเป็นวอนซะ
อืม เด็กๆต้องเริ่มคิดเรื่องนี้ plan เรื่องนี้กันให้ดีนะบางทีไอ้ความอยากได้บางอย่างมันก็เข้ามาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะผมว่าเด็กๆสมัยเรียนเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมหมดไปเยอะๆเนี่ยหนึ่งมหรสพทั้งหลายแหล่เนี่ยหนังคอนเสิร์ตหนักๆคือพวกคอนเสิร์ต
อืม อืม
หนักๆเลยคือเหล้า
อืม
โอ้
จริง
ไม่เลย
ไม่แล้วแล้วถ้าคุณบริหารถามว่าสมมติว่าสำหรับคน
ๆของผมอะจริง
เหล้าปั่นเนี่ยเหรอ
ที่มี สำหรับคนที่มีเงินเดือนหมื่นห้าพันบาท
ครับ
แล้วมีเงินตั้งสี่พันห้าสำหรับตอบสนองความต้องการตัวเองเนี่ยไม่น้อยนะ
น้อยไหมท่าน กาแดงขวด
ๆไม่คือถ้ามองในแง่เนี้ยถ้าถ้าเกิดมันนมเป็นตัวเลขมันก็ไม่น้อยนะเออแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดไงไม่ได้
ครับ อืม
อืม
คิดถึงไง มันไม่ได้ออกมาเป็นแบบ อย่างที่พี่บอกอะคนเรามันไม่ได้จดมันก็ไม่เห็นไง
คือสมัยสมัยนั้นความวอนมันไม่ได้คิดถึงมูลค่าอะไรหรอกไปกินกันไปเที่ยวกันไปเดินห้างกันซื้อเสื้อตัวนึงไม่เคยคิดอะไร
อืม
ว่ามันมันวอนหรือมันนี้อย่างที่พี่ว่าแต่พอโตโตขึ้นมันเริ่มแยกออกแล้วว่าเฮ้ยมันวอนนี่ไม่ต้องไม่ต้องมีก็ได้นี่หว่ามี
อืมอืม
ไม่ซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้มันจะนำไปสู่ว่าเราเราได้แล้วว่า
แล้ว ซึ่งเด็กๆอะทำยากครับ
formula คือห้าสิบสามสิบยี่สิบ
ครับ ห้าสิบสามสิบยี่สิบ
ซึ่งเดี๋ยวมันจะไปต่อที่คุณว่าไม่ได้จดไม่ได้อะไรเนี่ยคือสำคัญที่สุดว่าอ้าวเราจะรู้ได้ไงอะไร want อะไร need วะเนี่ยมันก็กลับมาสู่สิ่งที่เราจะคุยต่อ
ครับ
อืม
ก็คือว่าทั้งหลายทั้งปวงมันเริ่มต้นคือจดแล้วรวยอ่ะ
อืม
คือคุณต้องเริ่มทำบัญชีรับจ่าย หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าแบบโอ้ยยุ่งวุ่นวาย
ยุ่งเสียเวลาจัง
เดี๋ยวผมมีทริคให้ซึ่ง ง่ายๆ
อืม
หืม
แล้วใช้ apply กับตัวเองได้ทุกคน
ครับเดี๋ยวนี่แปลว่า
ตอนหน้า
ตอนหน้า
อืม เวลาหมดแล้วอืม
<laughs> เออ
ครับ
เออครับ
ก็
ก็ฝากน้องๆเพื่อนๆ
ครับ
พี่ๆไว้นะครับ
อยากจะเป็นมหาเศรษฐีต้อง
ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบเริ่มตั้งแต่วันนี้
อืม อืม
ถ้าไม่ทำแล้วก็อีก
อืม
เสร็จ
สามสิบปีมานั่งดูรายการนี้นะเนื้อหาเดิมนี่แหละ
ใช่
เฮ้ยเราอยู่เลยวะสามสิบปีเนี้ย
เอาคุณไม่อยู่หรือ
ผมมาอยู่พี่โก้ไม่รู้
อยู่
เห็นทุกวันที่บ่นก็ปล่อยกระแปดเตะบอลหน่อยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาเหรอ
เมื่อกี้ลืมอายุตัวเองลืมอายุตัว
เอาลาแล้วลาแล้ว
ครับ
เองแล้ว
ไปสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เออชอบชอบสวัสดีครับสวัสดีครับ
วิธีส่งคำถามของคุณ หนึ่ง. ถ่ายคลิปวิดีโอคำถามของตัวคุณเอง สอง. อัปโหลดคลิปวิดีโอคำถามส่งมาที่แฟนเพจของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Ebizch แนล หรือ search คำว่า Ebizch Channel สาม. เราจะนำคำถามของท่านมาตอบในรายการ Money Makeover